สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกทุกท่านครับผม ก็วันนี้นะ ผมขอไปลีกโนเวย์ทิปเปลีเกนนะ นานๆครั้งที่ว่าผมจะให้ลีกนี้นะ แต่ผมชอบนะทุกครั้งเวลามันเล่นในบ้านนะผมเลยตัดสินใจเอาโหมดนะครับ ก็วันนี้นะ โหมดนะครับ รับการมาเยือนของ Stabæk นะ ก็วันนี้นะเป็นโหมดนะ เป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งเลย จ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ จ่ายรอง ศูนย์จุดเก้าแปด และราคาสูงต่ำเนี่ยมาอยู่ที่ สาม ลูกก่อน จ่ายสูง ศูนย์จุดแปดสอง จ่ายต่ำ หนึ่งจุดศูนย์สี่ และให้ราคาพูให้โหมดชนะเนี่ย หนึ่งจุดสามหนึ่ง พูเสมอ ห้าจุดหกศูนย์ และให้พูหลังบ้านชนะ เก้าจุดสามศูนย์ นี่คือราคาตั้งต้นของมันนะ และราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยังต่ออยู่ที่ลูกครึ่งแต่ขยับน้ำขึ้นไป ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ให้รอง ศูนย์จุดเก้าสอง และให้ราคาสูงต่ำเนี่ยขยับเป็น สาม ลูกและเป็น สาม ลูกควบและจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด และราคาพูเนี่ยก็ขยับเหมือนกันนะ ให้โหมดชนะ หนึ่งจุดสามหก พูเสมอลดลงมาหน่อยเหลือ ห้าจุดสี่ศูนย์ และให้พูหลังบ้านชนะ เจ็ดจุดหกศูนย์ ลดลงมาเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราดูลักษณะจากพูตั้งต้นและพูปัจจุบันเนี่ย เจ้าเองก็เริ่มให้ความสำคัญกับสตาร์เบตเหมือนกันนะว่ามันเองก็อาจจะมีประตูเหมือนกันนะของสตาร์เบตเนี่ย เพราะว่าผมคิดว่าโหมดคงไม่ยิงอยู่ฝั่งเดียวนะในราคาอย่างนี้นะ ส่วนสถิตินะครับก็โหมดเนี่ยเตะไปทั้งหมด แปด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ ได้ ยี่สิบเอ็ด ลูกเสีย สิบ ลูกอยู่อันดับ สอง นะ สิบเจ็ด คะแนน ส่วนหลังบ้านเนี่ยสตาร์เบตเนี่ยก็ ห้า นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ได้ หก เสีย เก้า เก็บได้แค่ ห้า แต้ม และมีแค่เออเก็บเก็บได้แค่ ห้า แต้มอยู่อันดับ สิบห้า นะสตาร์เบตเนี่ยเปิดฤดูกาลนี้เนี่ยห้านัด ห้านัดล่าสุดเนี่ยถือว่าทำยังยังทำผลงานไม่ค่อยดีนะส่วนเวลาหมูเจอสตาร์เบตเนี่ยถือว่ามีสกอร์กันตลอดนะคู่นี้นะที่ผมดูมานะสิบนัดหลังสุดที่เจอกันนะไม่เคยจบออกต่ำเลยนะต่ำๆขั้นต่ำจริงๆแล้วคือมีสองเม็ดการันตีนะสำหรับคู่หมูกับสตาร์เบตเนี่ยส่วนเวลาหมูเล่นในบ้านเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยก็ทุบสตาร์เบตได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญราคาครึ่งลูกครึ่งควบลูกควบลูกครึ่งคือหมดทุบสตาร์เบตได้ทุกกรณีเลยและมีสกอร์ครึ่งแรกทั้งหมดห้านัดเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบ นะเวลาหมดเล่นในบ้านนะเจอสตาร์เบตเนี่ยถือว่ามีสกอร์ครึ่งแรกสองลูกเนี่ยสี่นัดและเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ยต่อลูกครึ่งเหมือนกันมีสกอร์ครึ่งแรกหนึ่งเม็ดส่วนโหมดเนี่ยหกนัดล่าสุดของมันเนี่ยก็ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะได้สิบหกเสียเจ็ดเลยส่วนสตาร์เบตเนี่ยก็ห้านัดหลังสุดของมันเนี่ยก็ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองยิงได้หกเสียเก้าซึ่งโหมดเนี่ยหกนัดล่าสุดของมันเนี่ย ดุเอาเรื่องเลยนะครับและทุกครั้งเวลาโหมดเล่นในบ้านเนี่ยโหมดเล่นในบ้านเนี่ยรังเย่าเนี่ยสี่นัดล่าสุดของมันเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งกดคู่แข่งไปถึงสิบสองลูกแล้วก็เสียถึงสี่ลูกนะส่วนสตาร์เบทเนี่ยออกไปเยือนทั้งหมดสองนัดเนี่ยของฤดูกาลนี้เนี่ยเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้สองเสียสี่ ซึ่งผมดูแล้วลักษณะราคาที่เปิดมาเนี่ยเจ้าให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านเต็มตัวเลยตอนนี้ให้ความสำคัญมากๆส่วนผมก็ไปดูในราคา bet สามหกห้านะราคา bet สามหกห้าเนี่ยราคาพูเปิดมาเนี่ยให้ bet ชนะ หนึ่งจุดสองเก้า และปัจจุบันเนี่ย ขยับขยับให้หมุนขึ้นไป ชนะ หนึ่งจุดสามสาม แล้วก็พูเสมอเนี่ยจากราคาตั้งต้นเนี่ย ห้าจุดห้าศูนย์ ตอนนี้เหลือ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ และ ส่วน สตาร์เบท เนี่ย พูราคาเปิดแรกเนี่ยให้ชนะสิบตอนนี้ลดเหลือ เก้าจุดห้าศูนย์ แต่ด้วยการลดอย่างเนี้ยผมเองก็ยังมั่นใจว่าโหมดทำได้นะครับกับราคาที่แบกถึงขนาดนี้ ส่วนแฮนดิแคปเนี่ยแฮนดิแคปของ bet สามหกห้าเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกไปลูกครึ่งจ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จ่ายรอง ศูนย์จุดเก้าเก้า และตอนนี้มาขยับมาไหลมาให้โหมดต่อลูกครึ่งเหมือนเดิมแหละแต่จ่ายน้ำเพิ่มเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า ให้รอง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ก็ถือว่ามันสลับขั้วกัน แต่ด้วยการสลับขั้วของมันตรงนี้เนี่ยซึ่งผมเองก็ยังมองว่า หลังบ้านเองก็มาสู้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะรอรอเจ็บอยู่ฝั่งเดียวนะผมคิดว่าหลังบ้านมาสู้เหมือนกันและของแบตสามหกห้าเนี่ยจากสามลูกสิบแปดเนี่ยขยับเป็นสามลูกควบลูกครึ่งและ จ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ จ่ายรอง ศูนย์จุดเก้าห้า ซึ่งผมมองว่าลักษณะการจ่ายของมันตรงนี้นะมันมีประตูให้เราเห็นนะครับ เพราะด้วยสถิติราคาต่างๆที่เจอกันทีไรอ่ะกระจุยตลอดและมีสองเม็ดขั้นต่ำทุกครั้งเวลาเจอกัน ส่วนสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ยสูงแรกเปิดมาลูกควบลูกครึ่งก่อนเมื่อช่วงหกโมงเนี่ยจ่าย ศูนย์จุดแปดเจ็ด จ่ายรองน้ำลดและและตอนนี้นะครับที่เช็คราคาล่าสุดก็คือจ่ายลูกควบลูกครึ่งนะ จ่ายสูง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า จ่ายรองน้ำล้นๆเลยสลับสูงแรกและแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ย ที่ผมไล่ราคาเมื่อหกชั่วโมงก่อนเนี่ยจากครึ่งครบลูกนะหมูต่อครึ่งครบลูกน้ำล้นๆเลยให้รองน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ แต่ตอนนี้นะปัจจุบันนะเป็นฝ่ายโหมดยังต่อเหมือนเดิมแต่จ่ายต่อครึ่งลูก ศูนย์จุดแปดสาม และให้รองน้ำล้นซึ่งผมมองว่า ด้วยลักษณะจากครึ่งครบลูกแล้วเหลือครึ่งลูก แล้วมาจ่ายน้ำแห้งแบบนี้ซึ่งผมมองว่ามีประตูให้เราเห็นตั้งแต่ครึ่งแรก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าโหมดเนี่ยเพราะว่าโหมดเนี่ยสถิติเวลาเล่นในบ้านเนี่ยเวลาเจอ เวลามันเจอใครเนี่ย มันดุนะมันโหดนะโหมดเนี่ยเวลาเล่นในบ้านเนี่ยผมชอบมากเลยแต่ไม่ใช่ว่าจะผมจะชอบโหมดอย่างเดียวนะแต่ด้วยราคาที่มันออกมาด้วยตามสถิติและการปัจจัยอะไรหลายๆอย่างซึ่งผมมองว่าตรงนี้โหมดทุบได้นะครับผมคิดว่าโหมดทุบได้สำหรับตรงนี้นะ ส่วน ที่ผมดูนะลักษณะของของของการจ่ายค่าน้ำแฮนดิแคปเนี่ยจาก ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เนี่ยให้ลอง หนึ่งจุดเก้าแปด เนี่ยและปัจจุบันเนี่ย มาเหลือมามาขยับน้ำให้หมูต่อเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด อีกและให้ลอง ศูนย์จุดเก้าสอง อีก ซึ่งผมมองว่า มันจะไม่ได้ยิงอยู่ฝ่ายเดียวนะผมมองว่าลักษณะการจ่ายค่าน้ำตรงนี้เนี่ยผมมองว่าสตาร์เบตก็มีประตูด้วยนะทำประตูได้ด้วยนะ เพราะว่าสถิติเวลาเจอกันเนี่ยในเหรียญราคาของลูกครึ่งเนี่ยสตาร์เบตทำประตูได้นะครับ และเวลาหมูดแบกราคาลูกครึ่งเนี่ยที่ผมไปดูนะ เวลามันแบกราคาลูกครึ่งนะห้านัดหกนัดหลังสุดนะ สี่หนึ่ง สองหนึ่ง สี่หนึ่ง สองหนึ่ง สองศูนย์ สี่หนึ่ง ส่วนสตาร์เบตเนี่ยเวลาเจอแบกราคาลูกครึ่งเนี่ย ก็เมื่อปีที่แล้วอ่ะสองพันยี่สิบเนี่ย ก็ไปเยือนโบโดกิมเนี่ยก็ ห้าสอง ไปเยือนหมูดเนี่ยก็โดนไป สี่หนึ่ง เสมอโรเซนบอร์ก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เล่นในแล้วก็ไปเยือนโรเซนบอร์กอีกครั้งผมก็มองดูแล้วนะว่าน่าจะ ไม่รอดนะสำหรับสตาร์เบตนัดนี้ก็วันนี้นะครับลักษณะต่างๆก็ ด้วยองค์ประกอบด้วยของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้นะครับก็วันนี้นะครับไปสกอร์สูงครึ่งแรกคู่โหมดครับผมเตะเวลาห้าทุ่ม นะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับใครสนใจเข้ากลุ่มก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นรับรองกลุ่มนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ